สมัยก่อนนะมาวาดรูปแถวนี้ประจำเลย สมัยก่อนนะจะมีโรงงิ้วมาตั้งเป็นศาลเจ้าเยอะมาก สมัยก่อนนะมันเป็นแบบโรงแรมแบบเก่าๆเลยเว้ย เฮ้ย สวัสดีครับผม สิงโตนำโรคครับผม <laughs> วันนี้เราไปไหนกันครับส้มครับ
Bangkok Design Week ค่ะ โอ้โห สูง
โอเค เราเริ่มสตาร์ท วันนี้เราจะไม่นั่งรถไปเราจะเดินไปกันกล้าหาญชันชัยเหลือเกิน งานจัดแถวแถว TCDC นะ
ค่ะ
TCDC ตลาดน้อย
นี่ก็พาหนูดีไปเดินนะคะ หนูดีไม่เคยไป เย่
ครั้งแรกของดีแล้วป่าวะที่ไปเดิน
ครั้งแรก
อ๋ออ่ะดู
อ๋อ เปล่าแค่ให้เห็นบรรยากาศเฉยๆว่ารถมันติด
จริงๆรถเยอะมาก
ใช่ คิดถูกแล้วที่เราเลือกที่จะเดินไป
ถูกต้อง
<laughs>
โอเคเรื่องมลพิษก็เรื่องหนึ่งแต่สีลมมันก็อย่างนั้นแหละแต่ว่าเดินไปเถอะ
เออ
พอถ้านั่งแท็กซี่ไปก็ กลับบ้านเลย
เออ ไม่คุ้มกันอ่ะ
ถึงหัวถนนนั่นคือวกรถกลับบ้านได้เลยเพราะหมดเวลาสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาวัดแขกนะครับตรงนี้คือวัดแขกซึ่งอยู่ใกล้ๆกับซอยบ้านเราซอยบ้านเราคือสีลมซอย11วัดแขกคือสีลมซอย15หรือที่เรียกว่าถนนปั้นนะครับ
เออ
ดูป้ายได้นะจะมีป้าย
ไปบัง
อันนี้ก็เพิ่งเพ้นใหม่ด้วยสีเพิ่งซ่อมไปตอนแรกเป็นสีแบบดำๆอะไรเงี้ยนี่เขาก็ซ่อมอยู่ยังซ่อมไม่เสร็จปะคือเขาก็ซ่อมแบบหลายๆปีซ่อมทีอะไรเงี้ยงานละเอียดมากนะเวลาเราเห็นพวกอะไร งานเหมือนงานเก่าๆที่มันซ้อนทับกับตึกใหม่ๆเงี้ยจะชอบมากแบบเห็นยอดพระปรางอินเดียแล้วมองไปแล้วเห็นตึกอะไรเงี้ยมันมีความแบบเนี่ยที่สิงคโปร์เป็นงี้เยอะมากเป็นอย่างนี้ทั้งเมืองเลยมันเหมือนวัฒนธรรมมันซ้อนทับกันหมด วัดแขกคือวัดของพระแม่อุมานะครับเห็นไหม พระศรีมหาอุมาเทวีเวลาเขามาขอลูกขอความอุดมสมบูรณ์มาขอที่นี่ถึงได้เป็นที่นิยมมากแม่อุมานี่เขาเรียกเป็นศักตินะครับศักติคือเมียพระเจ้าอ่ะเป็นหญิงผู้มีอิทธิพลในวัฒนธรรมฮินดูศักติก็จะมีพระแม่อุมาแล้วก็พระลักษมีซึ่งเป็นชายาพระนารายณ์นะครับแล้วก็มีพระสุรสวดีที่เป็นชายาพระพรหม น่ารักไหม แมวไฝ เราไป Bangkok Design Week ใช่ไหม
อืม
โอเคไป ส้ม เท่าที่เห็นในสื่อนี่
ค่ะ
Bangkok Design Week ปีนี้มีอะไรน่าสนใจมั้ง
มีงานไฟ
งานไฟเฮ้ยงานไฟไม่อยู่ใน Design Week ป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เหมือนจัดซ้อนกันอะนิดนึงใช่
คิดว่านะ แต่ว่าก็ดูน่าสนใจดีแบบคน น่าจะอยากไปถ่ายรูปมีงาน installation
ซึ่งเห็นไอ้โรงพิมพ์มันน่ะสวยดีนะ
เออ ใช่ อันนั้น
โรงพิมพ์แห่งแรก
โคตรอยากไปเลย
โคตรน่าไปเราเคยไปกันมาแล้วด้วยแต่มันไม่มีงาน
ใช่แต่มันไม่มีงาน
เดี๋ยวนี้ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยเลย จริงๆห้าง ลำพูก็อยากไปนะ
เฮ้ยไม่ใช่ห้างไม่ใช่บางลำพูชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ห้างร้างที่บางลำพูอ่ะเอออันนั้นอ่ะอยากไปเหมือนกัน
เอ้ยห้างร้างอ่ะเออ น่าไปไปข้ามหมด
ทำไมอ่ะไฟมันยังแดงอยู่เลย เออเออห้างนิวเวิลด์อ่ะ
เออนิวเวิลด์ใช่
วันพีซอ่ะ
ที่มันน้ำท่วมๆแล้วก็มีปลา แล้วเขาก็เปิดเป็น installation เยอะมากซึ่งไม่คิดว่าเขาจะเปิดไง ไปเดินต่อ เหนื่อยเดินเร็วไปหน่อย ไม่จะให้ดูนี่เซ็นทรัลเห็นเปล่าคือเนี่ยเขาเปิดตรงนี้เพราะว่าห้างเซ็นทรัลที่แรกในประเทศเรา ว้าว รถเมล์บางกว่านี้นั่นแหละคือห้างเซ็นทรัลมันเริ่มตรงนี้เขาก็เลยมาทำเหมือนเป็นกึ่งๆ shop กับ museum ไว้ที่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อยังเปิดอยู่เลยอ่ะ
เออ
กินป่ะ
อิ่มอยู่
จริงเหรอ
เออ
พี่อยากกินอ่ะ คึกคักเลยว่ะแบบของกินก็เปิดดึกๆเลยเงี้ยปกติแถวเนี้ยถ้าเกิดว่าเย็นๆก็ปิดหมดแล้วพอมีงานก็เจริญขึ้นทีแต่ว่าจริงๆเจริญกรุงมันแบบว่าคึกคักขึ้นมาประมาณ
เออ
4-5 ปีหลังเนี้ยเนาะ
อ่ะ
แบบเขามีคนเข้ามายุ่งกับย่านนี้เยอะเหมือนกัน ไอ้เหี้ยมาว่ะ ไป นี่คือมันไม่มีร้านอะไรแล้วเหรอหรือเขาเก็บแล้ว
ไม่รู้
หรือเขายังไม่ได้ตั้ง
เอาจริงไม่รู้มันควรจะมีร้านเลย
เพื่อเลยดิพี่โทษนะครับอันนี้คือไม่มีร้านเลยเหรอครับ อ๋อพรุ่งนี้อ่ะโอ้โห
อ๋อร้านมาพรุ่งนี้
มาถูกวันไปหน่อยแม่งเอ้ย
เออ
เออ
3 วันเขาเปลี่ยนทีนึงครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากพี่
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในไปรษณีย์กลางบางรักนะครับแล้วก็กำลังตรงไปที่ท่าเรือบางรักริเวอร์วิวเห็นปะซอยข้างๆเนี่ยมีกราฟฟิตี้เยอะมากเลยแล้วก็ตรงนู้นคือ Warehouse 30ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่ง จริงๆไม่เคยมาท่าน้ำนี่เลยนะเว้ย สวัสดีครับอันนี้ตรวจก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ Bangkok Design Week นะ อันนี้คือ decoration ของ ไอคอนสยาม ซึ่งก็ทำเป็นปกตินะ เราขึ้นเรือจากนี่ไปได้ปะน่าจะได้นะ
เออ ไม่ได้ต้องไปขึ้นท่านู้น
ไม่ได้ อ๋อต้องขึ้นท่านู้น ไม่ท่าวัดก็ท่านู้นเลย ท่านี้น่าจะข้ามจ้ะ
เออท่าเรือศรีพระยา
อันนี้ตึกแคท
เออ
ท่าศรีพระยา แล้วก็มีท่าเรือวัด
วัดม่วงแขวัดม่วงแคเออ
ม่วง วัดม่วงแค ใช่ เรียงกัน ใครจะมาก็เช็คดีๆ เดี๋ยวมันรอขึ้นตรงนี้แล้วว่าวนะฮะ ร้อนเหมือนกันนะ
ร้อนดิ
ปีนี้ ไม่รู้เรามาผิดจุดป่ะมันเงียบ
ตรงเนี้ยผิดจุด
ๆ ทะลุไปรษณีย์กลางออกมาปุ๊บจะเจอทางเข้าแวร์เฮาส์30เข้ากลางเฮ้ย
มองไม่เห็นเลย <laughs> มืด
มืดตึ๊บ เฮ้ยตรงนี้โล่งแล้วว่ะ
อืม
โอ้ my god จำได้ป่ะ
อ่าจำได้จำได้
นี่ไงพี่จุ้ย
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ช่วยที่ ผมชอบเล่น art เป็น art toy ส่วนใหญ่ตรงนี้
อืม
อ๋อเขามาโคนอย่างนี้เหรอวะ ไม่รู้เรื่องเลย เข้าไปดูได้หรอ อ๋อนี่บาบาบานี่333แกลเลอรี่ครับ333แกลเลอรี่เนี่ยอันนี้เป็นแตกลายมาจาก333แกลเลอรี่ตรงเส้นที่เป็นตึกเป็น33เก่าอันนี้คือเป็นลูกสาวของเจ้าของ333แกลเลอรี่ทำเฮ้ยเหมือนแปลสอนตอนเด็กๆเลยอะ
อืม
ใช่มันขึ้นสแตนเชียร์แล้วแบบ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะคือ มี Product ใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะเอา Product มาทำเป็น installation art เพื่อให้มันมาอยู่ใน Bangkok Design Week นึกออกป่ะ คือมันเป็นโมเดลแบบว่ากึ่งกึ่ง showcase อะไรเงี้ย เอาวัสดุที่ดูเหมือนว่าทำงาน art ไม่ได้มาโชว์ศักยภาพในการเป็นงาน art พี่ป๊อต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 โดดพี่ป๊อตโดด ตรงนี้สวยชอบอ่ะ มันคือขายนะ
อืม
เท่อะนี่เป็นแบรนด์แพงเลย เขาให้ลงวะ เขาให้ลงวะ
ไม่รู้
กูไม่รู้กูลงแล้ว
เฮ้ยพี่
อะไรวะ
ถ่ายรูปหน่อย เอ๊ะ โอเค
Thank you เขาให้ระบายได้ด้วยเล่นป่ะ
อ๋อ
ไม่เล่นดิ
ได้
เฮ้ยเขาบอกถ้าคิดว่าเจ๋งละเลงมาเว้ย เฮ้ยเฟี้ยวดิ ตอนนี้เราจะเดินออกจาก Warehouse 30นะครับไปที่ River City
ข้างบนตึกนี้สวยมากเนาะ
ว้า เห็นไหมว่าเขาสกัดปูนให้มันเป็นช่องถ้าลึกก็เข้มถ้าตื้นก็อ่อนใช่ไหม ต้องมาดูกลางวันอ่ะ
อืม
มันอยู่ตรงซอยริเวอร์ซิตี้แหละถ้าเกิดใครอยากมาดูของจริงก็มาดูได้เจ๋งดี
ตรงบ้านหมายเลข1
ใช่ มีความเดินผ่านอุโมงค์กาลเวลานิดนึงอะ เจอต้นตอไฟไหม้แล้วเห็นยัง ไฟไหม้หนูดี
สามารถผ่านไปได้ในควันนี้
เฮ้ยหายไปแล้ว เราจะเข้าสู่โซนตลาดน้อยแล้วนะครับจาก River City ไปฝั่งนู้นก็คือตลาดน้อย เห็นไหมโรงแรม River City River City นี่เป็นเราเคยพามาแล้วเนาะ เทเวนโก เทเวนโกในศิลปะสวัสดีครับสวัสดีเอาใครวะสวัสดีครับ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 กลับแล้วเหรอ โอเคตรงนู้นมีอะไรดูบ้าง
พี่มามืดเหลือเกินอ่ะ
พี่มามืดเหลือเกิน
ใช่ครับ
มันต้องมากี่โมงอ่ะ
ช่วงเย็นๆก็ได้
อ๋อช่วงเย็นๆอ๋อ เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันนะพี่
สวัสดีครับเขาบอกว่าเรามาเย็นเหลือเกินแปลว่าอาจจะไม่เหลือ
ขายไฟนี่นะ
อะไรแล้วหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเดินให้ทั่วแล้วกันจาก River City นะครับจะเห็นว่ามีช่องนี้ครับเห็นไหมฮะเดินตรงมาเส้นนี้ข้างๆเลยแล้วก็เดินตรงไปคุณก็จะไปตลาดน้อยได้แบบชิวๆซอยนี้ชื่อซอยวานิช2นะครับซอกนี้ นี่ศาลเจ้า
อืม
ศาลเจ้าโรงเกลือกใช่ไหมใช่ศาลเจ้าโรงเกลือก
ใช่
สมัยก่อนนะมาวาดรูปแถวนี้ประจำเลยนั่งตรงเนี้ยแล้วก็มองไปแม่น้ำแล้วก็วาดยังมีรูปสีน้ำในสมุดอยู่เลย แถวเนี้ยคือสมัยก่อนนะจะมีโรงงิ้วมาตั้งในศาลเจ้าเยอะมาก ตรงนี้ก็มีแล้วก็เดินไปอีกหน่อยจะมีโรงงิ้วใหญ่อยู่นู่นเดี๋ยวพาไป ตู้ยูน
ใช
ตู้ยูนตู้ยูนต้องใช้บริการแล้วเนี่ยกูว่า
่ เออ
การใช้บริการเครื่องเพื่อนนะครับ เอาละนะสตาร์ทใช่ป่ะ เอ้ยมาแล้ว เจ็บป่วยจะมีบ้างเนื้อคู่สมหวังไม่จริง ให้ท่านไปขอพรจากเทพเจ้าแห่งโชคลาภอาจารย์สิงเยี่ยโอเคเบอร์28เซมซีเป็นเซมซี เฮ้ยน่ารักมากเลยนะ พี่เอว่ะ ชิว ปลาโคตรเก่า
ปลาเก๋า
ปลาอย่างเก่าอะ นี่ก็มาถึงซอยเซียงกงแล้วนะครับตรงนี้เป็นต้นโพ ไม่มีต้นไทรมีต้นโพใหญ่ๆนู่น
ที่พี่เคยวาดสีน้ำเหรอ
ใช่ที่เราเขาว่าสีน้ำที่คนเคยประมูลรูปไปครับรูปนั้นแหละครับผมมายืนวาดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ตรงนี้ก็จะมี ตึกเนี้ยข้างบนเป็น rooftop เห็นปะ
นู่นนะคะไฟแบบว่า
เราเห็นคุ้งน้ำเจ้าพระยาแบบโค้งสวยมาก
นู่นนู่นเนี่ยเนี่ยนะไฟเนี้ย <laughs>
ขึ้นไปได้นะไปมาดูไหม
ไปดิไป
อยากดูป่ะ
อยากมาก
ไปนั่งกินอะไรหน่อยไหม
เออ
ไป
ไม่เคยขึ้นไปเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป สมัยก่อนนะมันเป็นแบบโรงแรมแบบเก่าๆเลยเว้ยแล้วเขาก็เลย
อืม
renovate ใหม่ ต้องมาตั้งแต่เป็นแบบโรงแรมเก่าๆขึ้นลิฟต์เก่าๆขึ้นไปชั้นบน นี่แบบ renovate ใหม่หมดแล้วเนี่ย ดูดิ
โอ้ my god
นี่ bar on eighth floor ป่ะ วิวหลักล้าน เขาเขียนตรงป้ายเลยว่า ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านนี่ขึ้นไปดูว่าจริงป่ะ ถ้าคุณไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่รู้เลยว่ามีที่นี่นะใช่ไหม
อืมใช่
ถูกป่ะ กินอะไรหน่อยดีกว่านะไป โอเคเนื่องจากว่าแบตเตอรี่กล้องจะหมดแล้วนะครับเราก็จะ เลิกถ่ายแค่นี้แหละนะแล้วก็ enjoy the view แล้วก็กินข้าวกัน See you next Monday ถ้าใครว่างก็มาเดิน Bangkok Design Week แล้วก็งานไฟได้ เจริญกรุงตลาดน้อย
อืมถ้าตัดทันนะ
บ๊ายบาย ทันดิ โคตรพีครับขากลับเดินกันเราจะกลับบ้านผ่านมามีโรงงิ้วเว้ย
这菜那太聪明。